นี่ไม่ไหนแค่น้ำตาลน้ำตาลทรายธรรมดาฮะ
มารอตลอครับอยู่ไหนกันครับอยู่กองละคร อยู่กองละครครับอยู่กองละครครับ
สวัสดีครับ อ๋อ อ๋อเป็นคนแจก
โอเค ขอครั้งแรกหน่อยนะที่เดินมาได้ยินเสียงแล้วก็รีบเข้ามาตามเสียงอะแถวนั้นเลยอะ
อืม เฮ้ย
ขายรอตลอครับพี่
ไม่ก็เลือกเจ้านี้นะ คนซื้อไปนะถูกทุกงวดเลย
ครับ ถูกทุกคนครับ
ซื้อสิบคน
ถูก
ถูกแปดคน
อีกสองคนนะครับ
อีกสองคนไม่ได้ซื้อ <laughs> ก็เลยไม่ถูก
เมื่อวานเมื่อวานแปดสิบชุดครับนั่งขายตอนนั่งไลฟ์ตอนเย็น มาเลยครับมาเลยครับ
สองคืนสามคืนมาเนี่ยนะฝันถึงกับน้ำอย่างเดียว
อืม
พานะเนี่ยไอ้น้องจูเนียร์ลูกหนึ่งอ่ะ
ครับ
อยู่กับกดน้ำไปกดน้ำมาเล่นน้ำกดมันขึ้นมาแล้วจับมันกดแล้วเอาขึ้นมา <laughs> ไก่จูเนียร์อยู่น้ำมาสองสามวันแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้ลงแล้วครับ
น้ำมาต้องมีหนึ่งอ่ะ
ไม่มีไม่มี
วาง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 
นี่ไง
เฮ้ยแปะ แปะ ไอ้ ทับที่เขาเปล่า
นะ
ทับที่ทับทางเขาเปล่า
เอาเลยเหมาหมดเลยครับ
อะไรอะโกแท้มาไง ของใครแปะ
พี่เอาเขา
ใครใครซื้อ
จ๊อบซื้อมา
แฟนคลับผมซื้อมาให้เมีย
ใครซื้อนะ
พี่เอาคือแฟนคลับแฟนคลับ
เขาเหมาหมดแล้วเหรอ
ยังครับยังครับยังสิบเก้าชุดยังนี้มีชุดหนึ่งมีชุดหนึ่ง
ยังครับยังครับยังไม่เออยังครับพี่
มีชุดหนึ่งมีคนสั่งแล้วชุดหนึ่งมีคนจองแล้ว เดี๋ยวรอครับมาแล้วสองชุดแล้วชุดที่สองมาแล้ว
สถานที่นี้นะ
ครับ
พระพุทธศาสนาด้วยนะ ไม่โกหกหรอก
เมื่อกี้
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เมื่อกี้ไปจุดธูปพระให้หวยไอ้แป๊ะไปไหนแล้ว พระให้หวย
เลข
สามสามเจ็ดครับ
เออแล้วแล้วหวยบ้านเรานี่ออกออกหาบตลอดนะหอกหาบออกอ่า
ครับวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
เบิ้ล
เป็นออฟ เป็นออฟเดี๋ยวก็จัดให้ออฟ
คนเรามันจะถูกเลขอะไรก็ถูกเชื่อเถอะ ซื้อคู่เดียวถ้ามันถูกมันก็ถูก
ไอ้ตะน็อตอะครับ ซื้อลูกพี่อะพี่หยิบให้อะถูกข้างหน้าถูกข้างหลังเลย
อือหือ
สองใบเลยครับฟุกมากเลย
มากเลย อย่างน้อยโอ้โหกี่ใบใบละแปดพัน
ใบละสี่
ถ้าเกิดถูกข้างหน้าถูกข้างหลังอ่ะ เพราะว่าหน้าหน้าสี่พันหลังสี่พันใช่ไหม
ไอ้ไอ้ ใช่ใช่ ใช่หลังสองครับถูกถูกได้สองตัวท้ายถูกสอง
อ๋อสองตัวท้ายกับสามตัวหน้า
เป็นเสร็จแล้วใบละหกพันครับ
หกพันสองใบก็
หกห้าสามสิบได้สามหมื่นนะวันนั้น
ไอ้ยา ไม่น่าเขาหายไปพักนึง
บริการเขาบอกตกปลาอยู่
ไปช่วยไปไปใช้เงินนี่เองโถ
ใช้เงินใช้เงินเนี่ย
พอเงินหมดแล้วก็พี่ชายหวัดดี
วันดี โอ้ปีปีที่แล้ววันนี้ก็ออกเบิ้ลนะพี่
เมื่อกี้ใครให้อะไรไม่รู้สีส้มๆที่หัวขอบคุณนะครับ
ครับอืม
เขาเรียกอะไรอ่ะสีส้มๆอ่ะ
ลุงพ่อเสือให้เลขหน่อยครับ
ฮะ
เขาบอกลุงพ่อเสือให้เลขหน่อยครับ ยิ้มเหรอ
หก อะไรวะ หก หกสองหกสามหกสี่
อ่าเรียงเลยนะ ต้องมีหกต้องมีหก
หกสามหกสองหกสี่ หกหกสองหกสามหกสี่หกสองหกสามหกสี่หกสองหกสามหกสี่
ครับ
หกสี่หกสี่หกสี่สองสองหกสองหกสามหกสามหกสาม ออกห้าออกห้า อะไร
เรือพี่ เขาบอกเรือเรือล่มเหรอ ให้รถรถรถลากเรือลงน้ำอะไรแบบเออรถมุ้ยเนี่ย
ไม่รู้
ก็ไปกู้เรือที่ผมดูในแป๊บๆอยู่
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ซื้อหวยเจ้านี้ขอให้ทุกคนโชคดีและถูกทุกทุกคนนะ อุ้ยให้อีกแล้วเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ
นี่ครับเข้าร่วมแฟนคลับเข้าร่วมแฟนคลับเข้าร่วมเข้าเข้าร่วมแฟนคลับแล้ว
ฮะ เหรอ ไม่มีสตังค์ใช่ไหม
มีได้ได้ได้ครับเป็นของขวัญครับเป็นของขวัญครับพี่
อ๋อได้ ขอบคุณมาก โอ้ยขอบคุณครับ
เนี่ยใจส้มอะไรคุณหญิงให้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใจส้มใจส้ม
ขอบคุณครับขอให้ถูกหวยนะขอให้ถูกหวยทุกๆคนครับมีโชคมีชัยมีลาภ มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาโดยไม่มีเหตุผลนะครับอืมให้เต็มเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่เมตตาหลวงพ่อเสือ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับที่เมตตาหลวงพ่อเสือ
ทำไม ไม่ตาดีนี่เดี๋ยว
โอ้ได้เต็มเลยขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกเหรียญครับออกเหรียญหลวงพ่อเสือ
ตั้งแต่ไปอยู่ตรงคนเขาไลฟ์สดกันตั้งแต่เราเข้าไปมีมีมีที่เนี่ยที่ได้ได้ส้มๆเต็มไปหมดเลยที่นี่ได้ไม่ได้เลย
หลวงพี่ไม่เคยได้เลยครับ อ๋อนี่อันนี้ช่อง
เพราะว่าไปแจมกับเขา
นี่ช่อง
<laughs> โอ้ยมีหมวกด้วย
นี่ช่องช่องคุณบินครับช่องพี่ท็อป
อ๋อ
ช่องพี่ท็อปครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณช่องคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้คุณบินก็กำลังอึอยู่นะครับเดี๋ยวอึเสร็จแล้วคงจะมีเลขแหละเด็ด
ตัวยงเขาล่วงโอ้โห เออเออเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
อ๋ออึเสร็จแล้วเหรอ
ไปกำกับหน้าเซตแล้วครับ
อืมอยู่ที่หน้าเซตแล้วพอดีผมเพิ่งมา
นั่งมอแล้ว
วันนี้นะ กองถ่ายของเรากลางวันมีอาหารเอ้ยไม่ใช่ขนมหวานนี่
นมหวานนี่
นี่ลูกตาลลอยแก้ว ซื้อมาประมาณ เกือบยี่สิบถุง เอามาให้กองถ่ายลูกตาลลอยแก้วทานกันกลางวันนี้นะ
เนี่ยกลางวันมีของหวานครับไปไทยจัดมาให้ครับ
นี่ แม่ครัวเขากำลังหั่นอยู่ ลูกตาลลอยแก้ว ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ถูกหวยรวยๆกันในวันนี้ทุกคนนะ
ไทยคือพี่ไทยคือหล่อมาก
ขา
คือเขาบอกพี่ไทยคือหล่อมาก
อุ้ย
โอ้ยหล่อลื่นหล่อลื่นหล่อ
สุดสุดสุดเลยสุดเลย
หล่อลื่นหล่อลื่น
อุ้ยได้อีกแล้ว
โอ้ออกมาตรงไหนครับดังนะครับ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว วันนี้น้องเปลี่ยนนายมาไหม
ไม่มาครับ
อ๋อไม่มา
อยู่เกาฮุงเยพรครับ
อ๋อกับผมให้เยพรอยู่เยพรสบายเลย
เยพรสบายเลยครับ
อืม เมื่อวานนี้เห็น เอฟ ซี มาเต็มเลย
เอฟซีมาวาเยอะครับแต่สถานที่คับแคบครับพี่เมื่อวาน
โอ้ยได้อีกแล้วขอบคุณมากครับ
บานเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆ
อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆครับผมอย่าไปนับมัน
โอ้ยขอบคุณครับมีอีกแล้วขอบคุณครับ
ส่งมาไม่หยุดเลยตอนนี้เอามา
โอ้
น้องนายไม่ได้น้องนายไม่มีคิวครับวันนี้
น้องนายน้องนายคือใคร
เป็นนายครับเขาเรียกน้องนาย
อ๋อน้องนายดาราศูนย์
เราเรียกน้องนาย ดาราศูนย์เสียนาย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 ตังไปแจกเลยครับพี่ไทย
ดาราศูนย์เสียนาย เหรอ
เสียนายตังไปแจกโดยค่าขายตุ๊กตาได้
อืม
ตังไปแจกต้องสามแสน
เหรอ
เสียตังเสียนายเขา
ที่เก็บเก็บ
เสียตังเสียนายเขา
ที่เก็บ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 รวบรวมกันไว้อะเหรอ
ไม่เขาตุ๊กตาห้าร้อยตัวครับทำตุ๊กตาเป็นนายห้าร้อยตัวเอาไปจำหน่าย
อ๋อเหรอ
หมดแล้วตอนนี้มีมีคนที่ซื้อซื้อทีสามสิบยี่สิบแล้วเอากลับมาใหม่
หมดละ แล้วก็เอาแล้วก็เอาเงินของเสียนายเนี่ยไปแจกชาวบ้าน
ครับครับไปแจกชาวบ้านก็หักหักต้นทุนแล้วเหลือประมาณสามแสนกว่าพี่ท็อปเอาไปแจกน้ำท่วมหมดเลย
น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้โมทนาสาธุครับ
ก็เป็นเงินแม่แม่เนี่ย
สำหรับ นี่นี่คือเป็นสุนัขนะเป็นสุนัขที่เราไม่รู้ว่าเขามาจากไหนนะ มาจากไหนมันเกิดจากโครงการวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายเนี่ยแล้วเราก็จะได้สิ่งสิ่งที่เราไม่คาดฝันเนี่ยเกิดขึ้นมาไอ้สิ่งที่เราคาดฝันให้เกิดมันไม่เกิดแต่สิ่งที่เราไม่คาดฝันเนี่ยมันจะเกิดบ่อยมากนะครับแล้วก็น้องเปลี่ยนนางด้วยน้องเปลี่ยนนางน้องเปลี่ยนนายเนี่ยมาจากโครงการบ้านสุขสุดท้ายทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ มาแล้วทำให้ชีวิตของสัตว์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาลำบากวิ่งอยู่กลางถนน วันหนึ่งอาจจะไม่ได้ทานอาหาร วันหนึ่งอาจจะได้ทานอาหารจากคนที่มีเมตตาจากคนที่ใจดี แต่วันนั้นเขาเจอกลุ่มพวกเราที่วิ่งอะนะก็สงสารนะครับ วิ่งมาเอ้ยหมาหมาอ่าสุนัขตัวนี้ทำไมน่ารักจังเลย วิ่งตามพวกเราก็รู้สึกเอ็นดู แต่เราไม่รู้ว่าเขามีปัญหาทางสะโพก เราไม่รู้ว่าเขามีปัญหาในเรื่องกับอ่าร่างกาย ร่างกายของเขานะครับ เราก็ไม่รู้เพราะไม่ไม่จับผมไม่จับตัวเขาตอนที่เขาวิ่งอ่ะจับตัวเขาเขาจะร้องจับตรงสะโพกเขาจะร้องอ๋อเราเพิ่งรู้ว่าสะโพกเขาเดาะหรือสะโพกเขายังไม่ถึงกับหักนะครับ แค่เดาะเฉยๆก็เลยคุณบินก็เลยเอาไปรักษาหมดค่ารักษาไปเท่าไหร่นะ
เกือบสามแสนครับ
เกือบสามแสนบาทนะครับ
เกือบ
นี่คือลดแล้วนะลดแล้วนะครับขอบคุณครับมาอีกตัวหนึ่งแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
หมดแล้ว <laughs> มาครับ พี่บินพี่ท็อปดีมากเลยนะ
เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนนะเขาเรียกไปแต่งหน้านะครับเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนนะ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเสือต้องไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวดาวเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
นะครับมาเป็นไง
ซื้อมาถุงละร้อย อันนี้ซื้อมาให้กองถ่าย ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขาย ซื้อมาให้กองถ่ายเขาทำให้ทานกันตะวัน